ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะที่เราปั่นจักรยานไป จกปูนกันนะครับแล้วก็ <laughs> เอ้ยอะไรวะอุ้ยแล้วก็ออกมาแล้วแน่นอนครับเราปั่นจักรยานไปจกปูนกันแล้วเราก็ต้องปั่นจักรยานไปขนกัญชากันนั่นเองนะครับเฮ้ยขอตำรวจทำควยอะไรวะไล่ก็โง่หลุดก็ หลุดก็ง่ายเฮ้ย ตำรวจยอมหรือเปล่าอย่างนี้ผมไม่ยอมนะผมไล่จับเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่แซด สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยมึงจะค้นกูปะเนี่ยเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยชื่อแก๊งซอมบี้แก๊งอะครับ
กูชวนคุยก่อนกูมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ในตัวเดี๋ยวกูชวนคุยเนียนๆ
เฮ้ยคุณตำรวจไปอันนี้จะไปไหนกันครับเนี่ยไปไหนครับเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปตรวจที่ไหนครับ
กูชวนคุยเนียนๆก่อนกูมีสิ่งผิดกฎหมายในตัวเดี๋ยวมาค้นกู
อ๋อ
ไม่ได้ทำครับ
ผมเห็นประกาศเลยคนไปจกปูนอ่ะตำรวจไปดูหน่อยได้ไหมครับอย่างเยอะเลยอย่างเยอะเลยก่อนคลิปก่อนหน้านี้ผมไปจกมาไงแต่โดนจับไปแล้ว กูเนียนก่อนกูเนียนบอกว่าโดนจับไปเขาจะได้ไม่ต้องค้นกู เฮ้ยแล้วตำรวจอะไรมาเต้นอะไรตัวนี้เนี่ย เฮ้ยคุณตำรวจถือปืนเต้นเลย พี่อะไรครับผมว่าไงครับ ไอเนี่ยจักรยานผีสิงเนี่ยมันขับเองเฮ้ยทำคลิปเหรอไม่ได้ทำครับ ผมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะกูบอกกูหนีก่อนกูบอกแล้วกูไปเลยโอเคตำรวจน่าจะไป ตรงนั้นกันซะเยอะนะส่วนใหญ่อะคือกัญชาไม่ค่อยมาหรอกครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็น่าจะปลอดภัยอยู่ละมั้งหวังว่าจะได้กัญชาผมรู้สึกว่ากัญชาเนี่ยจะขนง่ายกว่าปูนนะปูนแบบ เหมือนไปจกมารู้สึกเหมือนจะโดนจับ <laughs> อย่างที่บอกครับผมไม่ได้มาเล่นประจำนะไม่ได้เฉพาะช่วงอัดคลิปอะใครที่เห็นผมในเซิร์ฟนั่นแหละกูอัดคลิปไม่ต้องถามหรอกกูทำคลิปหรือเปล่าคือเห็นกูในเซิร์ฟนั่นแหละกูทำคลิปนะถ้าไม่ทำคลิปเนี่ยไม่เข้ามาหรอกเอาตรงๆ <laughs> เดี๋ยวเขาอยากเอา มีคนตาย มีคนตายนายเปิดไมค์ได้นะเมื่อกี้เนี่ยเราเหมือนเราได้ยินนายอยู่อะ อุ้มช่วยเหลือ โอเคเดี๋ยวเราพานายไปหาหมอนะกูพูดเล่นกูจะพามึงไปที่กัญชาไอสัตว์กูจะพามึงไปปล่อยที่กัญชา แถวๆตรงนู้นน่ะเดี๋ยวเราพาไปมันมีหมออยู่อ่ะกูหลอกมึงอ่ะ ไม่รู้เหรอแล้วก็เป็นคนละเมืองดีเนี่ยเห็นปะ ผมก็จะพาไปส่งไม่ได้ส่งหมอนะเอาไปส่งที่กัญชาผมแบกอยู่แล้วผมทับจกศพได้ปะ เฮ้ยเฮียไม่มีคำสั่งนี้แป๊บนึงนะ อ๋อศพนี้โดนจกไปแล้วเหรอเขาโดนจกไปแล้วใช่ปะเราต้องวางก่อนหรือเปล่าถึงจะจกได้นะ โอเคเดี๋ยวแล้วก็แบกเข้าไปเรื่อยๆนะจนกว่าเขาจะเกิดนั่นแหละ ไม่คิดว่ากัญชามันจะเหลือให้ผมเปล่าวะ ผมว่ามันก็ต้องน่าจะเหลือบ้างแหละ แหมคนเรามันจะเก็บไปหมดเลยมันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่ท้าทายดีนะครับก็ลองมาทำดูนะลองปั่นจักรยานไปทำงานไปแบบ ทำอะไรดูอะในเซิร์ฟนะพอคนส่วนใหญ่ก็มีรถแรงๆกันแล้วอะก็ต้องลองแบบ อะไรใหม่ๆกันบ้างนะก็ลองปั่นจักรยานกันดูนะครับกูพามึงปล่อยที่เนี่ย แล้วแบบไอ้เหี้ยดูแม่งมองลอดใต้หว่างขามีแม่กัญชาเหลือปะเหลือ เลยเหลือเยอะด้วยพี่นายหมออยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราไปหาให้นะ กูหลอกมึงไอ้ควายทับจกศพแม่งเลย จกศพ กูพิมพ์อะไรเนี่ย ได้เงิน100 บาทเออนะมึงนอนตรงนี้ไปแหละ <laughs> ก็เหี้ยดิกูเอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูมาถึงตำรวจออกโอ้โหกูเหลือจะ แล้วนายคนนั้นอยู่ไหมเอาไปเกิดแล้วมั้งน่ะ น่าจะไปเกิดใหม่แล้วดูกูปั่นจักรยานมาตั้งไกลทำไมกูไม่ได้ยินเสียงคนพูดวะครับผมว่าไงครับ ไม่ใช่ครับผมเป็นคนในแคนเขาครับเป็นคนในแก๊งนะกูเนียนแม่งเลยไอสัตว์เฮ้ยแล้วตำรวจแบบโอ้โหดูมันทำกับกู เฮ้ยโอเคเอ้ยเชื่อด้วยวะ ครับผมว่ายังไงครับ อ๋อผมครับผมขอบคุณครับเอ้ยคนนี้เขารู้ เฮ้ยทำไมตำรวจเอ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วจบครับจบครับทุกคน ไอ้เหี้ย
พี่จะลงคลิปวันไหนอ่ะ
ไม่รู้ครับรอดูนะรอดู
ผมอยากติด YouTube มั่งอ่ะพี่
นี่ไงนี่ไงติดแล้วนี่ไง อยากพูดอะไรพูดเลยเนี่ยอยากพูดอะไรพูดเลยเราชื่ออะไรเราชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ชื่อบิ๊กบูมครับ
โอ้ยบิ๊กบูมอ๋อ
รถผมไม่มีผมต้องกระโดดน้ำแล้วเอาเสกจักรยานหนี
เฮ้ยเนี่ยผมก็เอาจักรยานมาเนี่ย นี่แหละของจริงคนของจริงเขาไม่ใช้รถยนต์ไม่ใช้อะไรหรอกเขาปั่นจักรยานนี่แหละแล้วมันก็ใช้ได้จริงนะโดดลงน้ำแล้วก็ดิดออกอ่ะอย่าให้ตำรวจได้ค้นนะครับ
รีวิวรหัสพี่โอ๊ตอ่ะ
เอ้ยตอนนี้โอ๊คมันไม่เล่นแล้วนะตอนนี้โอ๊คติดสาว คือแบบกัญชามันไม่ค่อยมีตำรวจมานะครับ ถ้าคุณมากัญชาเนี่ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็โอกาสได้เยอะอ่ะโอกาสได้แล้วก็โอกาสโดนจับเนี่ยน้อยกว่า ปูนอ่ะคือมึงอยากโดนตำรวจได้อยากโดนตำรวจจับก็นั่นเลย
ผมขอเพิ่มเบอร์ไว้ กับพี่หน่อยได้ไหม
โอเคได้ครับได้ครับอย่างที่บอกครับ ได้ชัวร์แล้วก็โดนโอกาสโดนจับเนี่ยน้อยมากนะเพราะตำรวจไม่ค่อยมาหรอกมันอยู่ไกลด้วยแหละมันอยู่ไกลจากเมืองด้วยนะแล้วก็จับยากนะพื้นที่ขับรถเนี่ยมันขับยากนะ โอกาสล่วงน้ำนี่เยอะมากแค่นี้ก็ชิลแล้วเห็นปะ
พี่เก็บบัญชาอยู่อ่ะ ผมเพิ่มไม่ได้เพื่อนผมเต็มเดี๋ยวผมลบก่อน
เอ้ยเอ้ยถ้ามีเพื่อนคนสำคัญไม่ต้องหลบก็ได้ คนเราก็ต้องมีเพื่อนคนสำคัญกันบ้างคือบางคนแบบ ลบเพื่อนสำคัญเพื่อมาแอดผมนี่ก็ไม่ควรนะ เพราะว่าผมก็ไม่น่าจะสำคัญเท่ากับเพื่อนคนสำคัญของพวกคุณนะ ไอ้คำว่าไว้เล่นด้วยกันกูอยากจะบอกว่ากูไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นหรอกนอกจากกูจะทำคลิปอะนะรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย FiveZ คนค่อนข้างน้อยลงนะเอาตรงเลยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยย้ายออกประเทศเพื่อไปเล่นเซิร์ฟมอร์แกนกันนะเอาตรงเลยจากใจเลย ด้วยสาเหตุที่ว่า มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะเอาตรงสำหรับ FiveZ อ่ะ แล้วก็มันเน้นไปทาง story มากกว่าครับก็จะเห็นได้เลยว่าอัปเดตส่วนใหญ่เนี่ย story นี่ จะมาก่อนเลยนะพวก อะไรอย่างเงี้ยนะ พวกงานนี่ก็แบบก็มาแหละ แต่ว่าก็มันไม่ได้น่าสนใจหรือว่าระบบ อะไรพวกเนี้ยมันยังไม่มีอะไรให้มันทำเยอะแยะกว่านี้นะครับแต่ของมอร์แกนเนี่ย ถ้าผู้เล่นใหม่เข้าไปก็งงนะครับ ระบบแม่งเยอะจัดเลย ซึ่ง แน่นอนครับ ถ้าให้ผมระดับของผมเนี่ย ผมเลือกเซิร์ฟไหน ผมก็คงมอร์แกนนะครับ ระบบเกมต่างๆ มันดีกว่า แล้วก็แต่ผมชอบ FiveZ ตรงระบบกระเป๋านั่นแหละ แล้วก็ ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่า FiveZ ผมลื่น ด้วยความที่ว่าคนมันน่าจะน้อยด้วยแหละ object มันน้อยนะ มอร์แกน object เป็นเยอะมากครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ใครคิดยังไงก็ อย่าว่ากันนะครับ ใครชอบเซิร์ฟไหนก็เล่นเซิร์ฟนั้นนั่นแหละครับ ส่วนผมก็เล่น2เซิร์ฟนั่นแหละ ด่าแม่งต้อง2เซิร์ฟอะไม่ต้องห่วงว่าผมลำเอียงเซิร์ฟไหนนะ แต่จะเน้นมาทาง FiveZ มากกว่า เพราะผมเติมไปเยอะไงไอ้เหี้ย เซิร์ฟไหนเลื้อนกว่ากันมันก็พอๆกันเนี่ยแหละครับ คนเลื้อนมันก็มีทั่วแหละ เราก็เลื้อนตามๆไปนะ เข้าเมืองตาหลิ่วแล้วก็ต้องหลิ่วตาตามนะ ใครด่าเราเราก็ด่ากลับแค่นั้นเองครับ ไม่ยากนะ คือบางทีเนี่ยผมอยากให้คนเล่นเกมแล้วก็อย่าไปใส่ใจกับเกมอะไรมันมากนะ ไม่ใช่พวกเกม roleplay อย่างเงี้ย คืออะไรที่มันอยู่ในเกมก็ปล่อยมันจบในเกมไปนะ ด่ากันแล้วก็แล้วนะครับ เหมือนผมคลิปที่แล้วที่ด่ากับใครก็ไม่รู้นะ ต่อให้แม่งมาคอมเมนต์ด่าผมหรือมาตามรังควานผมก็ไม่แคร์นะ เพราะมันแบบมันจบไปแล้วอะ เรื่องตอนนั้นนะ เอางี้คือมันไม่ได้มีบทบาทสำคัญในชีวิตเราอะ เล่นเกมเราต้องเล่นคลายเครียดนะครับ ถ้าเราเล่นเกมแล้วมันเครียดเนี่ยอย่าไปเล่นเลยดีกว่านะ เล่นให้มันคลายเครียดก็พอนะครับ เด็กๆทุกคนนะ ก็หลายๆคนในช่องผมก็เป็นเด็กนะครับ แล้วกูมาแนวปรัชญาคำคมได้ยังไงครับเนี่ยฮะ เป็นคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้ย
เห็นปะ คือเนี่ยผมภาพมาตั้งนานเว้ย จะ10นาทีแล้วตำรวจยังไม่มาเลยครับ ผมบอกเลยว่ากัญชาเนี่ยไหวชิวนะ คนไม่ค่อยมาจกด้วยแหละ อ๋อแล้วก็อีกอย่างใน FiveZ ผมชอบระบบการหาเงินนะ คือผมชอบระบบการหาเงินของ FiveZ มากกว่ามอร์แกนนะ เพราะว่าจุดขายของแต่ละพื้นเขาเรียกว่าอะไร แต่ละอาชีพอะจะไม่ได้อยู่ที่รวมกันนะ ไม่ได้อยู่แบบ รวมกันอะจะอยู่แยกกันไปนะ ซึ่งมันก็ทำให้เราได้ขับรถสำรวจเมืองไปด้วยประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นความคิดที่ดีของทางแอดมินนะ ที่ทำระบบแบบนี้มา อีกอย่างคือจุดเขาเรียกว่าอะไรอะ จุดเหมือนตลาดโลกอะ จุด S นะครับ จุดที่เนี่ย ที่เราชอบไปทำธุรกิจกันอะ เห็นปะ จุดตรงเนี้ยนะครับ ผมว่ามันก็ดีนะ เพราะว่าทำให้เราแบบสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ ขายของออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับในไอเทมในเกมขายอาวุธ ขายเงินอะไรแบบนี้นะครับ กระเป๋าเต็มแล้วเดี๋ยวกูไปนี่ก่อน ส่วนใหญ่ก็จะไปขายของกันตรงนั้น ประกาศขายของกันตรงนั้นนะ เฮ้ย นายได้เยอะยังอ่ะ นายได้เยอะยัง
ได้เยอะอยู่ครับผมกระเป๋า100
โอ้ยกระเป๋า100เลยเหรอ หมดเงินไปเท่าไหร่เนี่ยเซิร์ฟเนี้ยหมดเงินไปเท่าไหร่นายอ่ะ
ก็ประมาณ ไม่ถึงพันก็ประมาณ500-600
โอ้ย เอา600เลยเหรอเฮ้ยเรานอนกี่โมงเนี่ยมันดึกแล้วนะ
พอดีโรงเรียนปิดเทอมครับก็เลยนอนดึก
อ๋อแล้วโรงเรียนเปิดเทอมวันไหนครับ เฮ้ยถามเลย
วันที่1ครับ
อ๋อวันที่1แก๊งดังนี่หว่า
ใช่แก๊งดังด้วยคนดังด้วย
ไม่ใช่ครับผมลูกแก๊งนะผมเป็นลูกแก๊งเขาเฮ้ยมึงอย่าไปบอกเขาดิ โอ้ย อย่าบอกใครนะ โอเค ไอ้ดีแม่งก็เชื่อ ผมได้หลายจัดเลยอะไอ้ ได้หลายจัดเลยไอ้เฮ้ยไอ้เหี้ย นี่ละเฮ้ยกระเป๋าเพิ่มมาแล้ว34แท่งครับ โอ้ my god กินน้ำก่อน ในชีวิตจริงกูก็ควรจะกินน้ำนะไอ้เหี้ยเอ้ยเริ่มแสบคอแล้วเนี่ยผมอัด2คลิปติดกันเลยนะครับ
พี่ถ่ายอยู่ปะครับพี่
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับ
พี่ทำ challenge อะไรเหรอครับหรือว่าทำกิจกรรมอะไรเหรอครับ
มาขนกัญชาได้เลยครับ จะมาปั่นจักรยานขนกัญชาครับ
ครับผมรอติดตามนะครับ
ได้ครับนานที่สุดนะ น่าจะเป็นคลิปขนกัญชาที่โคตรนาน เอ้ย แล้วมันทำอะไรวะนะ เฮ้ย อะอะไรวะ กระเป๋าผมเท่าไหร่วะ 120 โลครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮียใครมาวะ เฮ้ย
สวัสดีครับ
ไอ้เฮีย ไปละเด้อ <laughs> ไอสัตว์ไม่บอกตำรวจไม่มา มันโดดตามมาปะวะ อย่านะ เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมดคิดว่าตำรวจโดดมา ไปไหนตำรวจมา ตำรวจมา เฮ้ย ตำรวจยืนมอง ยืนมองแบบ โอ้ What is love สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเลยกัน จบแม่งอย่างนี้เลย ถือว่าผมกำไรแล้วนะ แค่นี้ผมกำไรแล้วอะ เออ เนี่ย โอ้โห โคตรกำไรครับ เดี๋ยวจะมานี่อีกทีหนึ่งนะ ก็ลองคูณกันดูนะว่าผมได้เงินแดงเท่าไหร่อ่ะ โอ้ my god